ฮาล์มสตัดวันนี้เปิดบ้านเจอกับ เอไอเค โซลน่าซึ่งแฮนดิแคปเกมนี้เขาให้ทางฝั่งของ เอไอเค โซลน่าเนี่ยเหนือกว่าฮาล์มสตัดเฉยเลยครับครึ่งช่วงตัวให้ทีมเยือนเหนือกว่านะครับฮาล์มสตัดผลงานในบ้าน 6 เกมนะครับฤดูกาลนี้นะครับก็ชนะไป 4 เกม แพ้ไป 2 เกมนะครับทำได้ 11 ประตูครับเสียไป 6 ประตู แล้วก็รั้งอันดับ 10 ของตารางคะแนนนะครับสำหรับฮาล์มสตัดนะครับส่วน เอไอเค โซลน่าครับออกไปเล่นเกมนอกบ้าน 6 เกมนะครับเสมอ 2 แพ้ 4 นะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ ทำประตูได้แค่ 6 ประตูเสียไปถึง 20 ประตู ซึ่งตอนนี้ เอไอเค โซลน่าเนี่ยอยู่อันดับ 12 ของตารางคะแนน ในส่วนของสถิติการพบกันครับก็แปลกนะครับคู่นี้เพราะว่าเจอกันในบ้านของฮาล์มสตัด2เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าฮาล์มสตัดเนี่ยก็เอาชนะ เอไอเค โซลน่าได้ทั้ง2เกม ได้ทั้ง2เกมเลยนะครับเจอกัน3เกมหลังสุดเนี่ย เอไอเค โซลน่าเนี่ยไม่เคยเอาชนะฮาล์มสตัดได้เลยครับเสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับผลงานในบ้านของฮาล์มสตัดก็2เกมหลังสุดก็ชนะ GAIS มาเกมล่าสุดเนี่ย 4-0 ในบ้านนะครับแล้วก็ชนะฮักเคนมาอีก 3-0 โอ้ผมว่าในบ้านเนี่ยค่อนข้างเฉียบเลยนะครับ ส่วน เอไอเค โซลน่าครับ เอไอเค โซลน่าเนี่ย6เกมหลังสุดก็อย่างที่แจ้งครับว่าไม่มีเกมชนะเลยแล้ว3เกมหลังสุด4เกมหลังสุดที่โซน่าเนี่ยออกไปเยือนคู่แข่งเนี่ยก็คือแพ้มาทั้ง4เกมเลยแพ้มา4เกมติด แพ้ฮักเคน 4-1 ครับแพ้ฮามาบี้ 2-1 แพ้ F บอก 6-1 และแพ้เมาโมอีก 5-0 เสียประตูเยอะด้วยนะครับไม่ใช่แพ้อย่างเดียวนะครับเสียประตูเยอะด้วยคู่นี้ก็ผมวัดไปเลยครับแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างแปลกผมไม่รู้เรื่องปัจจัยตัวผู้เล่นเนี่ยฮาล์มสตัดเนี่ยวันนี้อาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าอาจจะเป็นชุดที่ไม่เต็มหรือเปล่านะเพราะว่าอยู่ดีๆแฮนดิแคปเนี่ยมันกลับให้ทางฝั่งของโซน่าเนี่ยเหนือกว่าทั้งที่สถิติทุกอย่างเนี่ยผมดูแล้วฮาล์มสตัดเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลยนะครับคู่นี้ผมอยู่เจ้าบ้านแล้วกันครับ